สำหรับบางคนนะครับที่ thermofuse มันขาด แล้วเราทำการเปลี่ยน bush แล้วเปลี่ยนแกนแล้ว ซีเช็คเรียบร้อยแล้วปกติแล้ว แต่ไม่อยากรื้อหัวมันออกมาเปลี่ยน thermofuse เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรื้อออกมาแล้วขาดก็เข็ดขยาดยิ่งไปเจอหัวเก่าๆด้วยเนี่ยไม่อยากจะขยับมันเลย เดี๋ยววันนี้ช่างโฮก็จะมีวิธีเปลี่ยน thermofuse โดยที่เราไม่ต้องเอาของเก่าออกมา ก็ให้มันอยู่ของมันในนั้น แล้วเราเอาตัวใหม่เข้าไปแทนในตำแหน่งใหม่เลย จะได้ไม่ต้องรื้อออกมา บางคนรื้อออกมาแล้ว ตอนใส่กลับไปรัดพลาดขาดอีกก็มี หรือจัดหัวไม่สวยมั่ง เละตุ้มเป๊ะมั่ง เดี๋ยวมาดูวิธีนี้กันครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราไม่อยากถอด thermofuse เก่าออกดูช่างโฮครับ นะครับบางคนนะครับก็รื้อเนี่ยดึงออกมาแล้วทองแดงขาดนะตัวเนี้ยครับ ฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องเอามันออกมานะครับ อย่างนี้เราก็ไม่ยุ่งกับมันเราปล่อยไว้อย่างนี้นะสำหรับเฉพาะฮาตารินะครับที่ทำให้ดูวันนี้ก่อนอื่นนะครับ หาสายไฟสีขาวก่อนนะครับ หาสายไฟสีขาวก่อนตรงนี้นะ อืม เดี๋ยวนะครับสีขาว นี่ครับ เราก็ตัดออกมาได้เลยนะฮะ ตัดออกมาได้เลยนะครับ เนี่ย ตัดออกมาเลย นี่ อันนี้ไม่มีไฟแล้ว อันนี้ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลย อันนี้ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะฮะ เพราะว่าในนี้ขาดแล้วนะครับ ก็ผ่าสีขาวออกมาแล้วเราก็พันเก็บไว้อันนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็สีขาวอย่างนี้นะ ครับ ก็ thermofuse นะครับ เพื่อนๆก็ไปต่อขาออกมานี่ต่อมันยาวๆ thermofuse ต่อมันยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมัดตรงนี้ มัดตรงนี้นะ มัดตรงนี้ดีกว่า อ่ะ มัดนี้ดีกว่า นี่ท่อทนความร้อนที่เราไว้ใช้สวมหัวพวกนี้นะครับ ก็ตัดผ่าอย่างนี้หน่อยนะครับ ป้องกันไม่ให้ไอเนี่ยมันแข็งนะมันไปถูกับทองแดงเป็นรอยนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีเราก็ใส่ไว้นะ แต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ไม่ผิดกติกานะครับ ติดไว้อย่างนี้ นะ ให้แนบไว้กับทองแดงนะเป็นใช้ได้ อันนี้เป็นท่อทนความร้อนนะ ไม่ใช่กันความร้อนนะ ทนความร้อน ฉะนั้นความร้อนเนี่ยผ่านตัวมันได้นะ หยดกาวนิดนึงนะฮะ ไม่ให้มันหลุด ครับ อ่า นี่ขา thermofuse นะสองข้างเนี้ย อ่า ไม่ ไม่มีขั้ว ไม่มีอะไรนะ ข้างไหนก็ได้นะครับ เนี้ยนะฮะ นี่ นี่ตัด C ออกนี้นะครับ อันนี้นะไปเข้า C นี่เข้า C เมื่อเราติดตั้ง thermofuse เข้ากับคอยล์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการประกอบหัวกะโหลก แล้วเดี๋ยวเราไปต่อสายข้างนอกนะครับ วิธีต่อเราก็เอาสายจากขา thermofuse ข้างหนึ่งมาต่อกับสายสีขาวที่เราตัดค้างเอาไว้เมื่อสักครู่ สายสีขาวนี้จะเป็นไฟที่มาจากฐานพัดลม แล้วก็ย้ำให้เรียบร้อย หรือเพื่อนจะใช้วิธีการบัดกรีก็ได้นะครับ ส่วนขา thermofuse อีกข้างหนึ่งก็มามัดรวมกับสายสีดำที่ไปเข้า C แล้วก็จ้ำเข้า C ไปด้วยกัน ก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปนะครับ ขา thermofuse ด้านหนึ่งต่อกับสายสีขาวที่ต่อไฟมาจากด้านล่าง และขา thermofuse อีกด้านหนึ่งต่อรวมเข้าไปที่ขั้ว C ฝั่งสายสีดำเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน thermofuse ได้โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเก่าออกมาให้ยุ่งยาก และได้ประสิทธิภาพในการทำงานเท่าเดิม วิธีการเปลี่ยน thermofuse โดยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ โดยไม่ต้องถอดของเก่าก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ของเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ ของใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เก่าไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่ามันขาดไปแล้วครับ